รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกวันนี้เป็นครั้งที่เราสัญจรมาอยู่ที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวความคืบหน้า เกี่ยวกับเส้นทางใหม่มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการจราจรบูรพาวิถีอาทิเนี่ยนะกับท่านรองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยฝ่ายก่อสร้างและบำรุงรักษากทพสักครู่เรามาพบกับท่านชาตรีตันศิริสักครู่เดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะนำคุณผู้ชมไปพบกับท่านรองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณชาตรีตันศิริครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับที่ร่วมรายการและมาให้ความรู้ ผู้ที่ว่าใช้รถใช้ถนนอย่างที่ผมบอกตอนนี้มันเป็น ของสำคัญต่อชีวิตประจำวันของผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ จังหวัดบริวารปริมณฑลเนี่ยนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีการการทดสอบปรับเปลี่ยนเส้นทางการจราจรบนทางพิเศษกาญจนาภิเษกก็คือบางพลีสุขสวัสดิ์ จากพระรามสองมุ่งหน้าไปทางพิเศษบูรพาวิถีบางนาชลบุรีทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอินเนี่ย จะเกิดขึ้นอย่างไรและเพราะอะไรจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางการจราจรเชิญครับ
ครับตรงนี้นะครับที่เราต้องปรับเปลี่ยนทิศทางเส้นทางการจราจรเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเหตุผลสำคัญสอง สองเหตุผลนะครับเหตุผลแรกเนี่ยคือมันมีการตัดกระแสการจราจร
อืม
หลังด่าน เก็บค่าผ่านทางบางแก้วสอง
ครับ
นะครับบนทางพิเศษกาญจนาภิเษก
ครับ
ช่วงที่จะไปลอยต่อเชื่อมระหว่างทางพิเศษกาญจนาภิเษกกับทางพิเศษบุรพาวิถี
เออ
แล้วก็ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าที่จะไปบางปะอินอันนี้คือคือวัตถุประสงค์แรก
ครับ ครับ
วัตถุประสงค์ที่สองนะครับคือเรามีการรวมระบบเก็บค่าผ่านทางของทางพิเศษกาญจนาภิเษก
อืม
และทางพิเศษบุรพาวิถี
อืม
สองเส้นนี้เดิมเนี่ยเป็นทางพิเศษเส้นใครเส้นมัน
เออ
individual เป็นของตัวเองนะครับ
เออเออเออ
แต่ตอนนี้เราจะรวมสองเส้นเป็นเส้นเดียวก็จะสะดวกสบายกับผู้ใช้การจราจรพร้อมกันทั้งสองเส้นทางแทนที่เดิมนะครับเราเข้ามาจากทางพิเศษกาญจนาภิเษกเนี่ยเราจะรับการ์ดก่อนแล้วเมื่อถึงด่านบางแก้วสองเราจะคืนการ์ดพร้อมกับ
เออ
ชำระค่าผ่านทาง
อืม
แล้วเข้าทางพิเศษการทางพิเศษบุรพาวิถีเพื่อจะไปทิศทางไม่ว่าจะไปบางนาหรือชลบุรีเนี่ยเราก็ต้องรับการ์ดใหม่
เออ
แล้วทางออกเราก็ต้องคืนการ์ดพร้อมกับชำระค่าผ่านทางใหม่
ครับ
สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้เราเรียกว่า pass through นะครับคือวิ่งผ่านไปเลย
เออ เออ
ด่าน บางแก้วสองเนี่ยจะเป็นด่านที่วิ่งผ่านถ้าเกิดว่าไป ทางพิเศษบูรพาวิถีเนี่ย
อืม
ก็ไปชำระเงินที่ทางออกครั้งเดียว
อ๋อ
ไม่ต้องไปรับการ์ดแล้วก็ชำระเงินอีกอีกแล้ว
โอเค แค่เรายังวิ่งมอเตอร์เวย์รับทีเดียวไปจ่ายที่ปลายทางเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ตาม destination ที่
ที่เราต้องการ
ผู้ใช้รถต้องการอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับเป็นแบบนั้นเลยครับก็จะสะดวกสบายแล้วก็ลด
เพื่อลดภาวะการจราจรติดขัด
ใช่ครับทั้งหลังด่านบางแก้วสองและก็ทางเข้าบูรพาวิถี
อ่า อันนี้เริ่มใช้ สิบเก้า มีนานี้
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนาที
เป็นไงฮะผลออกมาเป็นไงได้ตาม
ผลออกมาเนี่ยได้รับ
ประเมินไหม
ทั้งสองทางนะครับทางแรกเนี่ยก็คือ คนที่ใช้ทางประจำเนี่ยส่วนมากมักจะไม่ค่อยดูป้ายนำทางหรือป้ายป้ายแนะนำเพราะเราปรับเปลี่ยนป้ายแนะนำด้วยก็มีหลงบ้าง
เออ เออ ครับ เออ
นะครับแต่คนที่เข้าถูกช่องแล้วเนี่ยก็รู้สึกสะดวกสบายขึ้นเพราะไม่ต้องติดในด่านบางแก้วสองและไม่ต้องติดในทางขาเข้าทางพิเศษบุรพาวิถี
เออ พูดไม่ พูดง่ายลดการติดการจราจรติดขัดที่เป็นหางแถวเนี่ยเพื่อให้จะชำระเงินที่จุดปลายทางที่ที่เดียวเลย
ใช่ครับ
เออ เพราะนั้น
ก็มีความสะดวกสบายกับผู้ใช้ทางมากขึ้นครับ
ครับน่าจะลด การจราจรติดขัดไปได้ น่าจะเป็นนัยยะที่สำคัญนะ ยี่สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นนะ
ผมว่าถ้าเกิดว่าประชาชนไม่หลง
หรือจะมากกว่านั้น เออเออ
ทิศทางการจราจรหรือคุ้นเคยการปรับเปลี่ยน
เออเออ ครับ
ทิศทางการจราจรแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออมีป้ายบอกทางไหมในการที่จะเพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลงเนี่ย
มีป้ายบอกทางครับมีป้ายบอกทาง ครบทุก
สำหรับผู้ที่จะไปต่อ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าขอให้ท่านผู้ใช้ทางก็สังเกตป้ายบอกทางเพราะว่ามันอาจจะเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนใหม่
อืม
แล้วสำหรับคนที่ใช้ประจำอาจจะคุ้นเคยแล้วไม่ค่อยมองป้ายบอกทาง
อืม ถามต่อสิค่าผ่านทางอะไรก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลย
ไม่ได้ปรับเปลี่ยนครับเป็นการอำนวยความสะดวกและลดการติดขัด ด่าน บางแก้วสองและลดการติดขัดทางเข้าของทางพิเศษบุรพาวิถีเท่านั้นเองครับ
อ่า เส้นบุรพาวิถีก็คือเส้นจากบางนาไปชลบุรีเนี่ยเส้นนั้นใช่ไหม
ใช่ครับที่อยู่
ที่ยกระดับอยู่ต่อเกาะกลาง
ใช่ครับ
เส้นบางนาตราด
ใช่ครับที่อยู่บนเกาะกลาง
ไปจนถึงชลบุรีเลย
ใช่ครับระยะทางทั้งหมดประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตร
อ่าก็จะเป็นความสุขสบายอันนั้นก็เป็นเส้นหนึ่งแหละที่ปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อลดภาวะการจราจรติดขัดและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน
ครับ
ได้รับความสุขมากยิ่งขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นทีนี้เป็นเรื่องของการดำเนินการทดสอบปรับเปลี่ยนเส้นทางการจราจรทางพิเศษการจราจรพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์เนี่ยนะฮะ ทีนี้พูดถึงว่าผลผลประกอบการหรือผลการดำเนินการในการปรับเปลี่ยนเนี่ยเราได้รับ ความชื่นชมหรือว่าได้รับผลตอบรับยังไงมีเสียงสะท้อนจากผู้ใช้รถใช้ถนนบ้างอย่างไรครับเรามีการประเมินผลเรื่องพวกนี้ที่เกิดขึ้นไหมครับ
มีการประเมินผลแทบทุกวันนะครับช่วงหลังเนี่ยดีขึ้นช่วงแรกก็อาจยังมีคนที่ที่หลง
โอ้เออเออ อืม
ติดในการใช้แบบเดิมๆโดยที่ไม่ได้ดูป้ายแนะนำแต่พอดูแล้วเนี่ยการหลงทางก็น้อยลงนะครับซึ่งทิศที่เราปรับเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของด่านบางแก้วเนี่ยบางแก้วสองนะครับทางออกหนึ่งถึงสาม
ครับ อืม อืมอืม
นะครับสำหรับรถที่ต้องการไปทางพิเศษบุรพาวิถี
อืม
มุ่งหน้าไปบางนาก็สามารถใช้ด่านบางแก้วออก บางแก้วสองทางออกหนึ่งได้เลยนะครับแล้วก็ไปชำระที่ปลายทาง
อืม
นะครับในในส่วนที่สองเนี่ยทิศทางที่สองก็คือทิศทาง ที่ไป ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอิน
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ด่านบางแก้วสองทางออกหนึ่ง โดยวิ่งผ่านช่องทางที่สี่และช่องทางที่ห้านะครับสำหรับรถมากกว่าหกล้อเป็นต้นไปเนี่ยผ่านช่องทางที่สี่และช่องทางที่ห้าแล้วไปชำระเงินที่ช่องทางที่เจ็ดและช่องทางที่แปด
อืม
นะครับส่วนรถทั่วไปเนี่ยก็ไปชำระเงินที่ช่องทางที่เก้าถึงช่องทางที่สิบสอง
อืม
แล้วก็ไปทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอินได้เลยนะครับอันนั้นคือทิศทางที่สอง
อ่า ครับ
ส่วนทิศทางที่สามนะครับไปที่ด่านบางแก้วสอง
ครับ
ทางออกสองช่องทางที่หนึ่งถึงที่สี่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับทางพิเศษบุรพาวิถีที่วิ่งไปชลบุรี
ครับ เออ
ครับซึ่งสามารถใช้สามเส้นทางนี้แล้วจะไม่มีการตัดกระแสหลัง หลังด่านเลยครับ
ครับเรียกว่า เรียกว่าอำนวยความสุขสบายให้มากขึ้น กับผู้ที่ใช้การทางพิเศษ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นความสุขสบายนะครับที่ทราบว่ามันมีอีกอันหนึ่งที่ เอ่อเป็น favor ให้กับผู้ใช้ Easy Pass จากทางด่วนจุดขึ้นต้นจากพระรามเก้าไปลงถึงจตุโชติเลยแล้วบางคนก็สามารถที่ข้ามฟลายโอเวอร์ไปถึงลงมอเตอร์เวย์เลยหรือว่าเป็นเส้นบางนาที่จะยูเทิร์นไปบางนาตรงนั้นเนี่ย ระหว่างสามสิบบาทกับสี่สิบบาทเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไงสำหรับผู้ใช้ Easy Pass ก็ยังคงเดิมใช่ไหมครับ
ยังคงเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
อ่าอ่า
ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับอย่างอย่างที่ผมเรียนคือตรงนี้เราปรับทิศทางกระแสเนี่ยเพื่อลดการติดขัดหลังด่านแล้วก็ลดการติดขัดทางเข้าบูรพาวิถีเท่านั้น
ครับ อืม
ในส่วนของการชำระค่าผ่านทางเนี่ยเท่าเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
อื
สำหรับท่านที่ต้องการไปบนถนนเทพรัตน์นะครับหรือถนนบางนาตราดไม่ว่าจะเป็นทิศทางไปชลบุรีหรือว่าทิศทางไปบางนาเนี่ยก็ยังสามารถใช้ ทางด่วนในด่านบางแก้วสามได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ได้เปลี่ยนในในส่วนทิศทางนี้นะครับ
อ๋อ ครับ ก็เรียกว่ายังได้รับความสุขสบายเช่นเดิมนะหรือจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ผมมีคาถาชีวิต ชื่อว่าบอกกล่าวดีกว่าว่ากล่าว ผมสังเกตนะฮะในช่วงหลังๆมาผมเนี่ย มีอะไรก็แล้วแต่ ที่จะอยากให้ทาง เ, เจ้าหน้าที่ไปทำหรือไปแก้ไขนั้น ผมจะใช้วิธีบอกกล่าว นะฮะด้วย อารมณ์ที่ดี มันย่อมดีกว่าที่จะไปว่ากล่าวเขา นะครับ แล้วก็ให้เขาไปแก้ไข อันเนี้ย มันก็เหมือนกับเราอะฮะผมยังจำได้ว่า นิทานอีสปสมัยก่อนนั้นมีพูดถึงเรื่องโคนันทวิสาร โคนันทวิสารนั้น มาคุยกันนะครับว่าเออ การที่จะใช้ใครทำงานนั้น ก็ บอก แล้วก็ขอร้องให้เขาทำงาน ย่อมดีกว่าที่จะไปสั่ง ให้เขาทำงาน เช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับในองค์กรของที่ผมบริหารอยู่เนี่ย ผมสังเกตได้ว่า ถ้าผม เอ่อไปว่าเขา เอ่อไปติเตียนเขาเพื่อให้เขาทำงานนั้น กับการบอกกล่าวเขาขอร้องเขา นะฮะ มันเหมือนกันเราเนี่ยคนคนเดียวกันที่จะ ทำก็คือเราบอกกล่าวเขาขอร้องเขาให้เขาดูแลให้เขาช่วยเหลือย่อมนะฮะดีกว่าที่เราจะไปว่าเขาแล้วก็ไปขู่เขานะฮะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาทำงาน นะครับ เป้าหมายเดียวกันแต่วิธีการคนละ คนละแนว นะครับผมว่าผลออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันหรอก เราเองเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ย จะทำอะไรให้กับใครถ้าเขามาพูดกับเราดีๆแล้วขอร้อง และอธิบายนะฮะให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ นะครับเราก็จะมีความสุข แล้วถ้าเกิดเราทำงานด้วยความสุขนั้น ย่อมมีความสุขในการทำงานและที่สำคัญคือผลงานจะออกมาดี และในขณะเดียวกันเวลาไปตามงานก็เหมือนกัน อย่าไปนะฮะใช้วาจาที่มันเหมือนกับว่าดูหมิ่นดูแคลนเขา นั่นก็คือเรียกว่า เอ่อ เอ่อบอกกล่าวดีกว่าว่ากล่าว เราคิดว่าเรานั้นชอบแบบไหน นะครับเราก็เชื่อว่าคนอื่นนั้นก็ชอบแบบนั้นเราไม่แฮปปี้ไม่พอใจอย่างไรก็เหมือนกันนั่นเองครับ
ที่สำหรับผู้ที่เอาพูดง่ายว่า เข้าผิดหลงเส้นทางเนี่ยมีแนวทางการ ที่จะให้เขาอำนวยความสะดวกอย่างไรนี่กัน
ครับสำหรับผู้ที่ต้องการไปทางพิเศษบุรพาวิถีไม่ว่าฝั่งที่เป็นไปทางบางนาหรือฝั่งที่ไปชลบุรีนะครับถ้าเกิดว่าไปช่องทางผิดไปทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอินนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถไปกลับรถได้นะครับโดยออกทางช่องทาง แปด ซี กรุงเทพชลบุรีสุวรรณภูมิแล้วก็ไปออกช่องทาง แปด เอ นะครับที่จะไปพระโขนงเพื่อกลับรถมายังทิศทางที่เราต้องการไปได้ครับ
เรียกว่าป้ายบอกทางสำหรับผู้หลงทางใช้เส้นทางผิดเนี่ย จะเคลียร์หมด
ครับ
แล้วก็ชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องพยายามสังเกตให้ดี
ครับ ครับผม
นะ คือช่วยสำหรับผู้ที่หลงทางแล้วสามารถยังยังยังเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางที่ถูกที่เราต้องการไปได้
ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้ก็
อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราอำนวยความสะดวก
ใช่ครับก็ช่วงแรกครับเป็นช่วงช่วงปรับเปลี่ยนช่วงแรกเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนก็คืออาจจะมีคนที่สับสนอยู่บ้างแต่อย่างที่เรียนคือเอ่อเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็มีการหลงที่น้อยลง
<laughs> เออ สับสนเยอะ อ่า อ่า
นะครับคนก็เข้าใจมากขึ้นซึ่งคนที่เข้าใจแล้วก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ
ครับครับ มันมีจุดอะไรที่จะให้ความสังเกตง่ายๆครับสำหรับผู้เช่นเอากลวยยางมาตั้งเพื่อไม่ให้ ผิดเส้นทางอะไรอย่างนี้มีมีอำนวยความสะดวกกันไหมฮะ
อ๋อ คือคือจริงๆแล้วดูดูตั้งแต่แรกเลยครับถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเข้า
เออ
หน้าด่านบางแก้วสองทางออกหนึ่งทางออกสองถูกตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาซึ่งตรงนี้เรามีป้ายแนะนำมาตั้งแต่แรกนะครับมีทั้งป้ายแนะนำมีทั้งเครื่องหมายจราจรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากให้ผู้ใช้บริการนะครับก็ดูป้ายแนะนำแล้วก็ปฏิบัติตาม
ครับ เออ เรียกว่าถ้ายังไม่คุ้นเคยไปช้าหน่อย
ใช่ครับก็
เพื่อไม่ให้ผิดเส้นทาง
ให้ให้ให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดดีกว่าดีกว่าไปไปกลับมารถมาใหม่ครับ
ครับอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเรียนถามว่าเรา favor เรื่องเส้นทาง คือการทางพิเศษเนี่ย favor มานานแล้วตั้งแต่ปี สี่สิบสอง เรื่องของ ที่จุดขึ้นลงตั้งแต่พระรามเก้าไปลงถึงจตุโชติและสามารถที่จะ fly over ข้ามไปลงมอเตอร์เวย์หรือไปเส้นทางไปกลับไปที่บางนาชลบุรีได้เนี่ยนะตรงนี้เนี่ย ไม่มีเงื่อนไขยังไงที่จะช่วยเหลือ คนที่ใช้ Easy Pass กับคนที่ชำระเงินสดครับมีความแตกต่างยังไง
สำหรับเส้นทางที่ยังลดสิบบาทเหมือนเดิมเนี่ยนะครับคือชำระสามสิบบาทเหมือนเดิมเนี่ยก็คือด่านพระรามเก้าขีดหนึ่งฉลองรัชนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะลดให้สำหรับผู้ใช้ระบบอัตโนมัติ
ก็คือ Easy Pass อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นเงินสดก็ต้องกลับไปจ่ายราคาเดิม
ครับ ชำระ
สี่สิบบาทอ่ะ
เท่าเดิมครับเท่าราคาเดิม
ทีนี้ท้ายนี้ท่านรองมีอะไรที่จะฝากผู้ใช้บริการ การทางพิเศษบ้างครับ
ก็ในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในการปรับทิศทางจราจรของทางพิเศษกาญจนาภิเษกอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ครับ
แล้วก็เราจะดำเนินการในส่วนนี้นะครับอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นโซเชียลมีเดีย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเราก็ดำเนินการประสานงานเพื่อจะให้
ครับ
เกิดการรับรู้แก่ผู้ที่ใช้ทางบริเวณนี้ให้มากที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ขอ
อืม
ขออภัยในความไม่สะดวกในการปรับเปลี่ยนทิศทางการจราจรครั้งนี้นะครับก็อาจจะมีผู้ได้รับผลกระทบจากการเข้าช่องผิดบ้างในช่วงแรกก็ขออภัยมาณณโอกาสนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเราเองก็ฝากทางผู้ใช้
อืม ครับ
บริการ สัญจรไปมานะครับว่าให้ช่วยดูในเรื่องของป้ายเตือนป้ายแนะนำแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีส่วนใดที่จะแนะนำหรือเสนอแนะหรือจะติชมทางการทางพิเศษนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ยินดีเลยครับที่มาที่ Exact Call Center โทรหนึ่งห้าสี่สามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ยินดีรับฟังแล้วก็
อ่า ก็แสดงความคิดเห็นได้
ครับผมตรงไหนที่
อืม
เป็นสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นได้เนี่ยเรายินดีที่จะรับมาดำเนินการเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งห้าสี่สามนะเป็น Magic Number นะ ติดต่อเข้ามาได้ ทุกความคิดเห็นนั้น ในฐานะที่การทางพิเศษพร้อมที่จะรับไปแล้วดูว่าอะไรที่จะตอบสนองความพึงพอใจให้กับผู้ใช้ทางได้มากที่สุดการทางพิเศษท่านรองชาตรีพูดแล้วว่ายินดีที่จะ รับไปปฏิบัติดูในสิ่งที่เป็นไปได้ที่สุดและให้ ความพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับผู้ใช้การทางพิเศษมากที่สุดครับวันนี้เรื่องของ เรื่องดีๆของการทางพิเศษก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรานำเสนอผมบอกว่าเป็นเรื่องที่ เป็นวิถีชีวิตของคนเมืองไปแล้วนะครับการทางพิเศษเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีทางด่วนเนี่ยผมว่ารถคงจะติดกันมโหฬารนะฮะแต่ปัจจุบันนี้การทางพิเศษได้ซึมซับและลดปัญหาบรรเทาการจราจรติดขัดไปได้อย่างเรียกว่าอย่างมีนัยยะทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับคุณชาตรีตันศิริครับครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้หมุนตามโลกลากันไปแล้วอย่าลืมนะครับติดตามเราได้ทั้งทาง Merit TV Fanpage ทั้ง Facebook และ YouTube ดูช่องห้ากดห้าเสมอครับวันนี้ผมลาไปพร้อมกับท่านรองชาตรีนะครับสวัสดีครับ
หุบเขาโพธิสัตว์ เมล็ดพันธุ์แห่งการรับใช้เพื่อนมนุษย์ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ล้วนมีปณิธานตรงกัน ในแง่ที่ว่า ปรารถนาจะช่วยเหลือเกื้อกูลสรรพชีวิต ให้พ้นจากความทุกข์ บรรลุถึงซึ่งความสุข โดยปราศจากการแบ่งแยก ก่อนจะตรัสรู้ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ จะตั้งปณิธานในการบำเพ็ญพระโพธิสัตว์บารมีว่า เราตื่นแล้วก็ปรารถนาจะยังผู้อื่นให้ตื่นด้วย เราพ้นแล้ว ก็ปรารถนาจะยังผู้อื่นให้พ้นด้วย เราข้ามแล้ว ก็ปรารถนาจะยังผู้อื่นให้ข้ามด้วย ผู้ใดเจริญรอยตามพระโพธิสัตว์ ผู้นั้นก็จะมีปฏิปทาเบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ที่หุบเขาโพธิสัตว์อันตั้งอยู่ในอำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เป็นรมณียสถานที่แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต มาวางรากฐานเอาไว้ โดยมีเป้าหมาย เพื่อใช้เป็นที่บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งจิตพระโพธิสัตว์ ให้งอกงามขึ้นมาในหัวใจคนไทยและนานาชาติ วันนี้ แม้ปณิธานของท่านจะยังไม่สำเร็จ เพราะมาจากไปเสียก่อน แต่ถึงกระนั้นเมล็ดพันธุ์ที่ท่านหว่านเอาไว้ ก็จะยังคงงอกงามต่อไป บนผืนแผ่นดินใจ ของศิษย์มากมาย นับไม่ถ้วน ใครมาเยือนหุบเขาโพธิสัตว์ นอกจากจะได้พบกับประติมากรรมพระตารามหาโพธิสัตว์แสนงดงามแล้ว ก็โปรดอย่าลืมดำเนินรอยตาม จิตวิญญาณของการเป็นพระโพธิสัตว์ อันได้แก่ ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ในที่ทุกสถาน และในกาลทุกเมื่อ ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ในที่ทุกสถาน และในกาลทุกเมื่อ สิบสาม เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ววชิระเมธี
<laughs>